พี่เข้มจะเริ่มวิเคราะห์จากเคสเนี้ย เคสของน้องแบงค์นะครับ ให้กว้างๆก่อน อย่างแรกเลยเนี่ยคือมันเป็นเรื่องน่าเศร้า น้องแบงค์เนี่ยเติบโตมาในสภาพที่พ่อแม่ของเขาอะแยกทางกันใช่ปะ เด็กที่ขาดความรัก ขาดการยอมรับจากคนรอบข้างอะบางคนจะแสวงหาความรัก แสวงหาการยอมรับจากคนรอบข้างนะครับ อันเนี้ยเป็น เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่เข้มมองเห็น อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาต้องดูแลยายเนาะ แล้วก็มีความยากจนเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อันนี้เป็นประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามคือ เอ่อ น้องเขา อันนี้พูดตรงๆเนาะ เพราะว่าหมอเขามีการวินิจฉัยแหละ เขามีการบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งอันนี้พี่เข้มไม่แน่ใจว่าเขาเป็นในเรื่องของออทิสติกบ้างหรือเปล่านะ แต่ว่ามี มีความใกล้เคียงนะ แต่ที่รู้คือเขาเป็นผู้พิการนะ บกพร่องทางสติปัญญานะครับ เขาจึงไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้แบบคนทั่วไปแบบเราอยู่แล้วนะ ดังนั้นเราทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ อย่าพยายามเบลมเหยื่อกันนะครับ เราต้องเห็นใจกับน้องแบงค์เนี่ยให้มากๆนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้เจาะลึกเลยก็คือเรื่องของ boundary นะ ลองสังเกตดูว่าน้องเขาอะไม่ค่อยมี boundary เนาะ เพราะว่าเขาเซต boundary ไม่เป็น ไม่มีใครสอนเขา ไม่มีใครบอกเขาเรื่องนี้ เขาไม่มีโอกาส เขาไม่มีโอกาสเข้าถึงข้อมูล เขาต้องใช้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบ ซึ่งอันนี้น่าสงสารมาก เขายอมลดค่าความเป็นคน เขาพูดประโยคนึงออกมาเลยนะ เหมือนเคยโพสต์เอาไว้อะ เขายอมเป็นของเล่นคนจนอะ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงยายอะ คำพูดประมาณนี้ แต่พี่เข้มจำแบบ actually ไม่ได้นะ แต่พูดโค้ดประมาณนี้เลย ซึ่งมัน โอ้ มันทิ่มแทงใจพี่เข้มมากนะ และเขาไม่มีโอกาสได้ ได้ ได้ ได้เรียนรู้เรื่อง boundary เขารู้แค่ว่าท้องเขาหิวอะ เขาต้องหาเงินน่ะ เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดอะนะ เพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ ดังนั้นเขาจะคิดอะไรแบบเป็นเหตุเป็นผลได้เท่าที่เราคิดไหมเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องยากมากเลย ที่เขาจะทำได้นะ ซึ่ง โอ้ น่า น่าอบกอดในเชิงจิตวิญญาณมากอะนะ ส่งกำลังใจให้น้องเนาะ ส่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ เรา เรา เราควรส่งความเห็นอกเห็นใจให้กันน่ะนะ ทีนี้เรามาเจาะเรื่องของเรากันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องของ boundary เราได้ถอดบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้างนะครับ ถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นกับเรา หลายครั้งนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยมักจะต้องเดินไปประสบพบเจอกับผู้คนที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเรา ไม่ค่อยน่ารักกับเรา ไม่ค่อยเห็นเราเป็นเพื่อนมนุษย์ ไม่ ไม่เห็นความเป็นมนุษย์ของเรา บางคนอาจจะเริ่มจากการละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นความรู้สึก บางคนอาจจะละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการ กลั่นแกล้งทำให้เจ็บทำให้ถลอกทำให้เป็นแผล หรือไม่ได้ทำให้เป็นแผลทำให้มันเจ็บอะไรนิดๆหน่อยๆก็ก็ก็มี นะครับมาตีมาหยิกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงเป็นแผลแต่ก็เจ็บ นะครับ บางคน อาจจะเป็นคนที่กดคนอื่นให้ต่ำลง นะ บางคนเอาความรักมาขู่ มันจึงทำให้เราเนี่ยต้องอยู่ในความรัก ต้องอยู่ในแวดวงต้องอยู่ในวงสังคมอยู่ในวงกลุ่มเพื่อน ที่เรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันอึดอัดมันไม่ได้เป็นตัวของเราอ่ะเราต้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ต้องเป็นตัวตลกต้องเป็นสิ่งที่แบบเพื่อน ชักใย ให้เราเป็นอะไรสักอย่าง ที่เราไม่ได้อยากให้เป็น ถึงวินาทีนั้นเนี่ย เราควรจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยพี่เข้มอยากให้เพื่อนๆรู้จักคำว่า boundary ก่อน ขีดเส้นนะครับขีด boundary อ๋ออีกเรื่องนึงที่พี่เข้มลืมนึกถึง <laughs> ขอขอเสริมอีกนิดนึง คือเรื่องคนรักด้วยเรื่องการเป็นตัวสำรองเป็นเมียน้อย คุณก็ไม่มี boundary นะครับการเป็นใครที่แบบถูกเก็บซ่อนเอาไว้ลับๆเป็นของเล่นของคนอื่น ของเล่นในเชิงอารมณ์เอาไว้ขี่สนุกดี นะ แล้วเขาก็เก็บเราไว้เป็นตัวสำรองอ่ะพอตัวจริงของเขากับเขาเลิกกันไปนะเพราะมันสันดานไม่ดีหรืออะไรก็ตาม มันก็เอาคนอื่นมาเป็นตัวจริงและตัวสำรองก็ยังเป็นตัวสำรองอยู่อันนี้ก็เป็นที่ boundary เหมือนกัน นะ อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับมาเรื่อง boundary นะครับ คุณต้องรู้จัก set boundary นะครับ boundary นี่จะเป็นอะไรก็ได้ทางด้านร่างกายทางด้านร่างกายนะครับทางด้านจิตใจ ทางด้าน ความเชื่อ ความเชื่อนี่ก็นับนะ อ่ะเรามา พูดในเรื่องของการ set boundary ในเชิงร่างกายก่อน คุณรู้ใช่ไหมว่าร่างกายของคุณไม่ควรให้ใครมาละเมิด มาจาบจ้วง มาล่วงละเมิดมาทำ อนาจาร คุณต้องเป็นคนยอมเองคุณต้องโอเคเองใน consent นั้น ก็คือต่างฝ่ายต่างมีอะไรกันอันนี้โอเคได้แต่ถ้าเกิดว่าใจเราลึกๆเราไม่ได้อยากอ่ะ ก็อย่าอนุญาตให้คนอื่นมาล่วงละเมิดตัวคุณ นะครับไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตามฉันขาดความรักฉันอยากได้ความรักถ้าฉันยอมเขาเขาจะต้องรักฉันนะครับ มันก็ทำให้ความรักคุณเสียในวันหนึ่ง มันเสียได้จริงๆนะในวันหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คุณยอมตลอดอ่ะคุณจะเสียทุกทีคนอื่นจะมองว่าคุณเป็นของตายก็เพราะว่าคุณไม่มี boundary นะ ทางด้านร่างกายนะครับ อย่างเช่นพี่เข้มแล้วพี่เข้มก็ไม่ชอบให้คนมาจีเอวไม่ชอบให้คนมาจักกะจีเพราะสำหรับพี่เข้ม sensitive มากมันรุนแรงนะครับมันมันมันกลายเป็นความเจ็บปวด ดังนั้น การแตะเอวหรือแตะร่างกายของพี่เข้มโดยที่พี่เข้มไม่อนุญาต ถือมากนะครับ แล้วคนที่จะเป็นแฟนหรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวเขาต้องรู้เรื่องนี้ นะ ตัวของคุณเองก็เช่นกันนะ คุณก็ไม่ต้องมา เอ่อ ขีด boundary แบบเดียวกับพี่เข้มขีดก็ได้ ตัวคุณ <coughs> ตัวคุณก็ต้องเป็นคนเซตมันขึ้นมาเองนะ ไม่ใช่ว่า อ๋อ พี่เข้มไม่ชอบให้คนมาจีเอว ฉันก็ต้องไม่ชอบให้คนมาจีเอวเหมือนกันอย่างนี้ <laughs> คุณก็ไม่ต้องเลียนแบบผมนะ คุณก็ไปเซตของคุณเอง เรื่องของอารมณ์นะครับ การดูแลทางอารมณ์นะ คำพูดของเขาอะจาบจ้วงเราไหม บางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงทางตรง คือไม่ได้มาปฏิบัติต่อร่างกาย แต่คำพูดมันก็เป็นความรุนแรงทางตรงอยู่เหมือนกันนะ เพราะมันมีคนกระทำชัดเจน และเราเป็นเหยื่อชัดเจน เราเองอาจจะต้องบอกว่าพูดอย่างนี้เราไม่โอเค เรา เรา เรารับไม่ได้กับเรื่องนี้ ต้องพูดนะครับ แล้วต้องบังคับใช้ด้วย เรื่องค่านิยมต่างๆ เรื่องความเชื่อที่เรายึดถือนะครับ เช่น เอ่อ เรื่องของศาสนานะ ศาสนาของเราเนี่ยเรานับถือมากเลย เธอจะมาแบบ make fun ไม่ได้นะ เธอจะมาล้อเล่นไม่ได้นะ no นะ เรื่องเนี้ยก็เป็น boundary ได้เช่นกันนะครับ เราไม่ละเมิดเขา เรา เขาไม่ละเมิดเรานะ ต่างคนต่างมีสิ่งที่ตัวเองยึดถือนะ เชื่อมั่นอยู่ในใจนะครับ มันจึงจะเป็นคู่รักที่เคารพกัน เขาเคารพเรา เราเคารพเขา แล้วคุณต้องกล้าเซตด้วย บางคนไม่กล้า set boundary เกิดจากอะไรได้บ้างนะ บางคนอาจจะต้องการเงิน อย่างกรณีของแบงค์เลสเตอร์เนี่ยน่าสงสารมาก เขาต้องการเงินจริงๆอะ และเขาไม่มีแบบความคิดจะต้องไปทำอย่างอื่นอะ และไอ้พวกที่ไปแกล้งเขาเนี่ย มัน มันก็ไม่เท่าทันตัวเองเนาะ <laughs> พยายามจะไม่ใช้คำหยาบนะ มันก็ไม่เท่าทันตัวมันเองนะ มันก็บอกว่ามันช่วย อืม แหม ช่วยทำไมคนอื่นที่โดนช่วยนี่ เหมือนเงินมันสำคัญมากอะ มัน มันหว่านเงินให้คนแล้วมันก็ทำร้ายคนอื่นนะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าช่วยกี่โมงนะ ช่วยเขา อันนี้ก็ต้องพิจารณานะครับ ส่วนคนที่กำลังทำงานอยู่ คุณก็ต้องพิจารณาด้วยว่ามันคุ้มกับเงินไหม เพราะถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้แล้วมันคุ้มกับเงินนะ เจ้านายอาจจะด่าบ้างบ่นบ้าง เอาอย่างเรื่องปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เขาเริ่มทำอะไรที่แบบมัน มันเยอะมากเกินอะ เราเองอาจจะต้องแสดงอะไรบางอย่าง ซึ่งเราเองก็ต้องแลกอะไรบางอย่างเช่นกัน เพราะหนึ่งคือเขาอาจจะไล่ออก ถูกไหม เราก็ต้องไปหางานใหม่ ซึ่งถามว่ามัน มันคุ้มไหม หลายๆเคสเนี่ยคุ้มนะ เพราะเราเดินออกมาแล้ว เราเดินออกมาจากคนที่ไม่ดีกับเรา ทำร้ายเรานะ หางานใหม่หากลุ่มเพื่อนใหม่ รวมไปถึงหาแฟนใหม่ นะครับ แต่การ set boundary ที่ดีคุณจะต้องมีการบังคับใช้ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่บังคับใช้ นะ มันก็เหมือนกฎที่ตั้งขึ้นมาตั้งไปอย่างนั้นน่ะ คนก็ไม่เคารพมัน นะครับ คนก็จะเห็นว่า เออละเมิดได้ก็ละเมิดอีก เหมือนตัวอย่างที่พี่เข้มได้เล่าเรื่อง นะวันนี้เรามีเคสตัวอย่างเรามีอุทาหรณ์ตัวใหญ่ๆเรามีอุทาหรณ์อันใหญ่ๆสองอันเลย อยากให้เพื่อน นำกลับไปคิดแล้วก็ทบทวนนะครับ อยากให้ทุกคนกล้าที่จะ set boundary ให้ตัวเอง